เอาข้าวก็ได้ครับ มีค่ะมี มีแม่สงวนสีค่ะ
เอากุ้งไหม เอากุ้งไปนู่นเลยกุ้งไปนู่นเลยเอาไปเลยไปเลยยกไปเลยอยู่ไหนอะ ขอข้าวต้มหน่อย ช้อนช้อนช้อน
นี่กับข้าวมีแล้ว
ไม่ได้มังหนาเนี่ย
เออหมูไปแจกเลยน่ะแจกเลย
ตัวนึง
กุ้งผัดผงกะหรี่ เอาหมูเอามีไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราขายขายนี่ให้ด้วย
ขอใบพยับหน่อย
เอ้าห่อหมกมีนะห่อหมกอยู่นี่
ไปคิดให้หน่อยคิดคิดแต่มาหน่อยเดี๋ยว
ไม่อยู่ในนั้น
เป็นไงครับโก รสชาติใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
อ๋อนี่จากสี่มุมเมืองป่ะครับ
ให้กี่ดาวไหมครับ
ห้าดาว
โอ้โหห้าดาวเลยเหรอ
จะได้ถ่ายที่อื่นต่อไงครับ
โอเคครับ
เอาข้าวต้มไหมข้าวต้ม
อืม
เนี่ยลงมาแล้วอ่ะ อยู่บนกระติกไปไหน
อร่อย โอ้โห เต็มขาเลยป้า
กุ้งกุ้งกุ้งกะหรี่
เต็มหน้ากล้อง
แล้ว
กระดาษทิชชู่